วันนี้นะครับ ผมก็จะมาดันแรงค์ให้ถึงมาสเตอร์นะครับ ก็รอสักครู่ก่อนเกมให้เกมมันโหลดกัน ผมจะให้จากตอนแรกแรงแดงถึงมาสเตอร์ครับทำเป็นแยก EP คือดันแรงไปถึงมาสเตอร์นะครับ แค่นี้ว่ะนี่จากแรงแดงไปถึงมาสเตอร์นี้นะครับ จากแรงแดงไปถึงมาสเตอร์ แรงแดงถึงมาสเตอร์นะครับ อันนี้เป็น EP 1โอเคครับก็
おはよう。
โอ้ยแต่แล้ว
虎杖悠仁です。
เดี๋ยววันนี้จะมาดันแรงนะครับมาดันแรงจากแรงแดงถึงมาสเตอร์ แยกเป็น EP ครับ ไปกันเลยครับนี่ครับ ก็มากันแล้ว
Be careful. Don't get stuck in your own mind.
ครับเราก็จะมาไอ้นี่กันแล้วก็จะมาไอ้นี่นะดันแรงถึงมาสเตอร์เกาะทะเลทรายนี่หรือเปล่าใช่ใช่ครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็ ใครให้ผมทำคือใช้ค้อนทั้งเกมแบบนี้ออกมาได้กันแล้วในคลิปนี้คลิปนี้บอกตั้งแต่แรกว่าอยากให้ใช้ค้อนทั้งเกมในช่องนี้หรือเปล่าผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะ
ไปตรงนั้น
ค้อน
It's time to drop.
ว่าจะใช้ค้อนทั้งเกมใน Free Fire แต่มาทำอันนี้ดีกว่า มาดัน rank Master ดัน rank ขึ้น Master ก่อนดีกว่า
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ตื้อเห็นสองตัว ดันแรงถึงมาสเตอร์กันดีกว่า เพื่อเป็นความคิดที่ เฮ้ย What the hell รู้ดิน
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ย โคตรแปลกเลย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมตอนแรกมันแหลกจังวะ เริ่มต้นมาก็จะแตกเลยนะครับ นี่กัน จำเป็นต้องอ้อมนะครับเพราะว่า ไม่อ้อมนี่คือบ่ได้เลยนะครับ คือถ้า ไม่อ้อมเนี่ยไม่ได้ ต้องอ้อมเพราะว่าเดี๋ยว
ช่วยแล้ว
นี่ครับ ไปกันเลยนะครับ ว่า มาช่วยแล้ว หรือว่ามาเป็นตัวภาระไม่ใช่ หรือว่าเราจะมาเป็นตัวภาระมากกว่าวะ เพื่อกดยิงไม่เป็นไรครับ เอาพื้นนี้มาดีกว่า ถ้ามันจะแหลกขัดเทิดได้นะครับผม
ของอยู่นี่
ก็ผมขี้เกียจเอ้ยไม่ดิ ขอโทษที่มันแหลกด้วยนะครับ ไม่รู้แหลกอะไร โทรศัพท์น่าจะไม่ค่อยดี ครับ ไปกันเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยทุกคน 6 7 ใช่ละ ทุกคน มี67นัด 6 7 ฮ่า 6 9 6 9 อะไรวะ นี่คืออะไรวะเนี่ย คืออะไรวะเนี่ยทุกคนไม่รู้เหมือนกัน ใช้ค้อนดีกว่า ซื้อมา ไม่รู้ว่าโดน nerf ยังหรือไม่ nerf คิดว่าน่าจะโดน nerf แหละ อ๋อ ก็ว่าอยู่ไอ้ตรงนี้คืออะไร
ไปที่คลังแสง กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ระดับเซิร์ฟเวอร์เหรอ ครับ มา ชื่อค้อนผมคิดว่า น่าจะโดน nerf ละ เพราะว่ามันน่าจะตีแรงแล้วก็อาจจะโดน nerf ได้ ใครที่ชอบเล่นค้อนก็อาจจะเสียใจก็ได้เพราะว่า อะไรนะ เพราะว่าโดน nerf ครับ อาจเป็นไปได้ว่าจะโดน nerf ทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันโดน nerf หรือเปล่า หรือว่ายังไม่โดนหรือโดนไปแล้ว โดยที่ผมไม่รู้ตัว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
หิวของเสร็จแล้วไปดีกว่านะง เฮ้ย เดี๋ยวมีคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอน
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
โอ้ยคอน แม่งโคตรแรงเลย โอ้ยบังหน้างง นะไอผมที่ไม่ผมไม่ชอบเล่น Free Fire เพราะแม่ง อะไรรู้ไหม ค้อนแม่งโคตรแหละ
Wake me up when it's time to drop.
เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าลงที่เดิมนะ ลงที่เดิมอาจจะได้ครับ อาจจะหน้าคว่ำเหมือนเดิมก็ได้
ไปของอยู่นี่
โอ้โห ตรงนั้นมีคนกัน แนะนำว่าอย่าลงที่เดิมครับ ให้ลงที่ใหม่ๆ สกา แน่ใจเหรอว่าผมจะรอด <laughs> ไม่รอดหรอก ผมดิ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ไม่เอาครับ
ผมหนีเลยนะครับ ผมไม่อยู่ ผมไม่อยู่ครับผมไม่อยู่ ผมไม่อยู่ครับผมไม่อยู่ แตกอีกแล้ว
พบศัตรูแล้ว
อะไรบางงอกบางคำน้อย นี่ยังไม่ได้สกิลเลยหรือมันโหลดอะเลยวะ ไอ้บ้าครับ
ขอของหน่อย
โหอะไรวะ ผม เป็นตัวภาระตลอดเลย
ไปตรงนั้น
เย้แซ่บซ่า อยากลงที่เดิมเพราะว่าผมขี้เกียจเสียของ นี่ซื้อใหม่ไม่ได้ ซื้อใหม่ก็ได้วะ ไม่ต้องละใช้ไม่ต้องใช้คงใช้ปืนละ มาใช้ค้อนนี่แหละ มาโดนเนื้อแน่เลย ยังไม่ได้สกิล เพื่อนโอ้โห คิวกัน
ของอยู่นี่
จะหมด นี่มาเก็บศพคนอื่นดีกว่าบัก คนโง่ ทำไมมียากล่องเดียวเองวะ ไม่มีกล่องอะไรเลยเหรอ ยังไงจะละโอ้โห อาริกามิกาโลซึอาริโกมาโกมาบักคำน้อยบักคำ เฮ้ย เลือก ลืมด้วย อาริกามิกาลาซึอะไรมาโตมาโตมาโตมา
เข้าวงเร็ว
อามิกาอิลาลาซึอารามาโตมาโตมา
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ จะตายแล้ว
โอ้โห
ช่วยด้วย
ตัดคลิปไปไวๆดีกว่า เดี๋ยวมันยาวเกิน เราตายหมดตีแล้ว ไอคนเนี่ย ที่ชื่อว่า กุมาดับฝัน
ขอโทษ ไม่ต้องห่วง
หลับคาสลิงเลยนะครับ แตกคาสลิงเลย โดนแบบโดนยิงคาสลิงเลย ไอ้ ตัดคลิปไป เลยๆช้าเดี๋ยวมันยาวเกิน โอ้โหเพื่อนเราขอมาแจ้งด้วยเรียบร้อย
Triple kill. Quadra kill.
ต้องตัดคลิปเยอะหน่อยต้องตัด บางจุดเยอะหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันยาวเกิน เรียบร้อยนะครับแพ้แล้ว บวก4นะครับ ไอ้หน้า โอเค เดี๋ยวเป็นเพียงแค่นี้นะครับ โคตรกากเลย